สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดตอนนี้เด้อจ้า ไปค่ะพี่น้องไปปะ ไปเบิ่งเห็ดกันจ้า เมื่อจ้าพี่น้องค่ะ ออกดีดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้อันนี้กำลังอ่อนๆเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ออกอ้อมต่อลงคลองเลยจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นตอม่วงนะจ้าพี่น้องค่ะ น่าจะเป็นตอม่วงตอม่วงตัดออกแล้วบานี้ มันก็ มีเห็ดมาเกิดพี่น้องค่ะ มีความชุ่มชื้นฝนตกมา เห็ดออกพี่น้องบานี้ บางเนี่ย ได้กินย้อนอยู่เด้จ้าพี่น้องออกดีดีจ้าพี่น้องค่ะ เห็ดอันนี้มักความอบอ้าวเลยจ้า อากาศร้อนๆอากาศอบอ้าวนี่จะเกิดเลยพี่น้องแต่ว่าให้มีให้มีน้ำน้ำ โอ้ ให้มีความชุ่มชื้นอยู่ รอบๆตัวจ้าพี่น้องแล้วก็บวกกับ บรรยากาศอบอ้าวนี่ดีคักพี่น้อง มองนะจ้า นี่ขอนี่กินดูแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้กินดูแล้วจ้า กินดูแห้ง ไปจับพี่น้องพับมาเมือง บริจาคพี่น้องค่ะบางนี้ เต็มตัวเลยจ้ะพี่น้องอยู่ทั้งเทิงกับมีบาน อันนี้คำงูนี่ฝนตกมาใส่มันก็จะมีความชุ่มชื้นเลยจ้ะบัดนี้ เฮ็ดให้เฮ็ดเกิดอีกว่าแต่ว่าจะอยู่ข้างล่างนะจ้ะพี่น้องค่ะ มามามาอ้อมตัวเบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง อะไรค่ะ อ้อมตัวล่องคล่องเลยพี่น้อง พูดอะ โอ้สลัดสะอ่อน คนนี้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเฮ็ด <laughs> เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดขอนขาวเลยจ้าพี่น้องเขาเอิ้นเฮ็ดขอนขาวจ้า บ่เลยค่ะ กำลังพอแกงเลยจ้าพี่น้อง เป็นคลังอาหารอันหนึงก็ว่าได้เด้อจ้าพี่น้องกินอยู่เบิดปีเลยค่ะ มาจ้าพี่น้องค่ะเบิ่งนะ อ้อมตัวล่องคล่องเลยพี่น้อง ดอกอ่อนๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาชมเห็ดต่อจ้าเห็ดต่อบักม่วงได้อจ้าพี่น้องค่ะ เห็ดต่อมะม่วงจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สักก่อนนะจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะจ้า ขอบคุณมากค่ะ